สวัสดีค่ะพี่นัน
เดี๋ยวยังไม่อัด
เอาเหรอ กัน
สวัสดีค่ะไงบ้างสบายดีไหม
อากาศดีขึ้นเยอะ อัปเดตชีวิตหน่อยคือ
เธอน่ะหน้าใสขึ้นนะ
ใส่ใส่หัวไปด้วยเออมันมีมุกมุกหนึ่งที่เพื่อนหนูอะตอนเด็กใช่ไหมคือด้วยความที่ปกติอะเราไม่ <laughs> ไม่ เราไม่ทาแป้งไม่แต่งหน้าไม่อะไรอยู่แล้วไงตอนไปเรียนอะแล้วคราวนี้คือ แม่หนูอะชวนไป เขาเรียกไปทำอะไรวะ ไปนวดหน้าเออไปขัดหน้านวดหน้าก็ไปร้านแม่เพื่อนปกติเพื่อนแม่ <laughs> ไม่ใช่แม่เพื่อน เพื่อนแม่ปกติ ที่แม่เคยไป แล้วกลับมาพอวันรุ่งขึ้นมาเรียนจ้าเหมือนจะเป็นมัธยมได้แหละแล้วเพื่อนแบบอุ้ยหน้าใสเนาะเพื่อนผู้ชายนะคะ ปกติมันไม่ชมไม่คุย เราก็เข้าใจแหละด้วยจริตจากการผู้ชายอ่ะมันก็จะแบบว่าไม่กล้าชมไง เออมันก็แล้วหนูเป็นคนนิ่งๆอ่ะมันก็จะไม่ชมมันก็จะแบบว่า หน้าใสเนาะแต่ประโยคต่อมาคือใส่เข้าเมนค่ะ คือด้วยความที่เออเราก็เข้าใจแบบ เข้าใจมันอะว่ามันก็แบบไม่ได้สนิทกับเราขนาดนั้นแต่มันก็อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากสนิทด้วย
แต่มันก็เป็นเพื่อนในห้องเพื่อนสนิทเนี่ยแหละเออแต่แบบ คือทุกวันนี้คือเพื่อนอะมันก็เป็นเพื่อนแบบรู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาลทุกวันนี้ยังคบกันอยู่เลยนะ เพื่อนหนูคบนานทุกคน
เป็นไงมั่งวันนี้ทำงานช่วงนี้ทำงานเป็นไงมั่งยุ่งป่ะ
ก็งานน่ะเยอะเราก็ทำตัวแบบ ชิลๆ หมดแรงไปกับงาน เห็น รายได้ที่เข้ามาเราก็จะแบบเออ นิดหนึ่งตำ นะก็ คือจริงๆนี่คือเหมือนแบบเป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะที่เรามานัดกันอัดนะตอนเนี้ยเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ประมาณเขาเรียกว่า2 อาทิตย์ก่อน หลังจากที่เราอัดเทปนั้นเสร็จมันก็เป็นแบบว่า อยู่ดีๆอ่ะตื่นขึ้นมาแล้วก็ไอ ไอแล้วก็แบบ วันนั้นคือแบบไม่มีแรงคือแบบเหมือนแบบจะนอนอย่างเดียวอ่ะ มันแบบลุกไม่ขึ้นเหมือนคนแบบบ้านหมุนไปเลยอ่ะ แล้วก็ไอแล้วก็พอวันต่อมา คือพูดไม่ได้เลยไม่มีเสียงเจ็บคอ แล้วจนต้องแบบแล้วมีไข้ด้วยนะเพราะว่า ไปทำงานชั่วโมงหนึ่งแล้วก็กลับมาแล้วก็ คือไปหาหมอ ก็มีไข้คือตอนนั้นคิดจะติดแน่ฉันติดแน่โควิด แล้วก็เลยแบบกลับมาแล้วก็แบบพูดไม่ได้ไปหนึ่งอาทิตย์แต่ทรมานนะคนที่แบบว่าพูดจ้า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 ทุกวันน่ะก็คือแบบจะต้องเคลียร์งานแล้วต้องพูดทุกวันน่ะแล้วแบบมันไม่ได้พูดนะพี่ แบบอึดอัดมากแต่พอตอนแบบผ่านไปมาอาทิตย์หนึ่งพออาทิตย์ถัดมาเสียงเริ่มมีแต่ยังเจ็บคอ แล้วก็ยังพูดไม่ค่อยได้เหมือนเดิมพอพูดแล้วแบบเสียงก็หายว้าบไปเลย มีคนบอกหนูว่ามันเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเส้นเสียงอักเสบหรือเปล่าหนูก็เลยไปหาข้อมูลในเน็ต เอออาการนี้มันก็น่ามันก็ใช่เขาบอก แล้วในนั้นนะมันระบุมัน เขียนไว้ว่า คนที่เป็นเส้นเสียงอักเสบใช่ไหมมันจะประมาณคือเร็วสุดอะ2 อาทิตย์ถึงจะหายเสียงถึงจะกลับมาเป็นปกติคือนี่แบบเป๊ะมาก2 อาทิตย์เต็มๆจริงๆคือตอนแรกหนูคิดว่าเสียงหนูจะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่าเสียงแบบพอพูดไปอะเหมือนนักร้องที่แบบว่า เสียงขึ้นจมูกอะแล้วก็แบบ เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอะแล้วก็แบบพูดไปแล้วก็เสียงหายเหมือนดาเอ็นโดรฟินเมื่อก่อนเนี่ยเออแบบนั้นเลยแต่แบบหายไปเลยอะ คิดว่า จะไม่สามารถกลับมาพูดได้แล้ว <laughs> ทรมานนะบอกก่อนว่าวันนี้น้ำกับพี่นัน ตอนแรกมีประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้แต่พอดีเนี่ย หลายๆอย่างไม่พร้อมก็เลยเปลี่ยนไปเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกัน ก็วันนี้เราก็จะมาอัปเดตชีวิตช่วงที่ผ่านมาแล้วกันเนาะ ก็ถามพี่นันก่อนว่าคือจริงๆอ่ะหนูเห็นตามโซเชียลที่พี่นันลงก็คือพี่นันเรียนภาษาจีน
โอ้ยความรู้เท่าหางอึ่งยังไม่ได้อะไร มากมาย
แล้วอันนี้เรียนยังไงคือ เรียนกับเราซื้อ
เรียนกับเหล่าซือ
ทุกวันไหมคะ
ใช่ทุกวันเรียนคือเรียน ทุกๆวันพฤหัส เป็นวันหยุดของพี่ ก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราเรียนกับเขาแล้วเราจะแบบจบนะในแบบหลังจาก จริงอยู่เราเรียนพี่อาจจะเรียนแค่อาทิตย์ละครั้งแต่อาทิตย์ละในระหว่างเนี้ย ระหว่างแบบรอที่จะเรียนกับเขาเราก็หาความรู้อย่างอื่น เพิ่มเติมของเราไปด้วยหนังสือ TikTok ที่ เขาสอนภาษาจีนอย่างเงี้ย เหมือนกันเราก็จำเนาะว่าตัวไหนมันอ่านว่าอะไรเอออย่างน้อยให้มันผ่านหูผ่านตาเรา พยายามแบบไม่กดดันตัวเองไม่ให้มันแบบเครียดจนเกินไป แต่ถามว่าแบบตั้งเป้าไหมก็ตั้งเป้าแต่ว่าจะไม่แบบ ไม่ได้คาดหวังกับตัวเองแบบเยอะเพราะว่า กลัวแบบ กลัวตัวเองผิดหวังผิดหวังในที่เนี้ยก็คือแบบ กลัวทำไม่ได้อย่างเป้าตามแบบไม่อยากหวังสูงแต่แค่ ทุกวัน ทำให้มันดีผ่อนคลายบ้างดูซีรีส์บ้างบางทีก็เขียนหนังสือแบบเขียนตัวจีนไปดูซีรีส์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคืออันนี้คือพี่นันซื้อคอร์สเขาเลยใช่ไหม
ซื้อคอร์สซื้อคอร์สซื้อคอร์สเรียน
คอร์สกี่ชั่วโมง แล้วราคาเท่าไหร่อยากรู้
10 ชั่วโมง10 ชั่วโมง1,800
แล้วคือ เขามีแบบฝึกหัดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาก็มีแบบฝึกหัดให้แล้วก็แบบบางทีเขาก็แนะนำว่าเออไปโหลดแอปนั้นแอปนี้มาฝึกเขียนฝึกอ่านอะไรประมาณเนี้ยคือบางอย่างเราไม่ได้ว่ารอแค่ครูแบบเรียนกับครูแล้วจบบางอย่างพี่ก็ขวนขวายหาความรู้ของพี่เองอย่างเงี้ย ซื้อหนังสือเพิ่มเองอย่างเงี้ยว่าเออบางทีแบบ ใครที่บอกว่าเออมันคือทางลัดอันนี้แบบมันจะเข้ามันทำให้เราเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยก็ทำตาม หมด เฉพาะแบบว่ายังเฉพาะหนังสือหมดหลายพันแล้วเนี่ย <laughs> เฉพาะหนังสือ
มันคือการลงทุนค่ะที่นั่นอาจจะเปลืองเงินใช่ไหม อ่ะ ของหนูเปลืองพื้นที่ในมือถือเพราะว่าของหนูหนูโหลดแอปมาอย่างล่าสุดหนูโหลดมาอีกแล้วสองแอปแต่ว่าหนูลองคร่าวๆไปแล้วแอปหนึ่งแต่ยังไม่ได้เรียนลึกนะคือแบบ ลองกดเข้าไปดูอ่ะมันก็จะขายมันชื่อแอปว่าแอปลิง แล้วมันก็จะเรียนภาษามันก็จะมีให้เราเลือกภาษาแบบนั้นแหละแล้วก็มีแบบทักทายนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างอ่ะแล้วก็อีกอันนึงอ่ะหนูยังไม่ได้กดเข้าไปดูมันชื่อวอล อะไรอัพอัพอะไรสักอย่างไม่รู้เดี๋ยวเอาไว้ให้ดูอีกทีนึง แต่ก็น่าจะโอเค อีกหนึ่งอย่างพี่นานอันนี้น่าสนใจช่วงนี้กำลังเป็นกระแส ช่วงเอเชีย ไทยแลนด์ค่ะ
ใช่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 เห็นเขาตัดคลิปตัวอย่างใน TikTok น่าดูมากเลยอ่ะอืม
หนูรู้สึกว่าการดูรายการเนี้ย มันได้เยอะนะได้ทั้งภาษาอังกฤษ จีนญี่ปุ่นเกาหลีไทยก็คือแบบ เต็มเต็มแล้วอะแล้วเหล่า mentor คือพูดได้หลายภาษากันหลายคนด้วยนะ คือหนูว่าแบบ แล้วพอเราฟังไปอันเนี้ยสลับไปอันนี้สลับสลับภาษาก็โอ้โห มันเลยค่ะในหัวเราอะ หนูไปดูคร่าวๆมาแล้วไงแต่หนูว่ายังไม่ได้ดูตัวเต็มแต่อยากดูตัวเต็มเหมือนกัน มีมุกแบบเสียวๆเยอะมากเลย
เราต้องไปดูตัวเต็มที่ไหนนะ VTV ใช่ปะ รู้แค่ว่ามันเป็นของ VTV อ่ะ
วีเหรอ
เออเห็นเขาว่ากันนะอันนี้เห็นเขาพูดกัน
หนูดูที่ฉวงใช่ไหมฉวงถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นฉวงเอเชีย2024แล้วก็ถ้าเป็น YouTube เหมือนหนูจะเห็นช่องวันเป็นคนเอามาลงเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ช่องวันวะ ช่องวัน31อ่ะ ใช่ใช่เป็นคนเอามาลง หนูก็ไม่แน่ใจว่าลิขสิทธิ์อะไรเป็นของอะไรแต่รู้แค่ว่า แจ็คสันหวัง ไมพิรัต หนูเป็น FC เขา
แต่ ตัวพ่อทั้งนั้นเลยเนาะพูดถึงอ่ะโอ้
แล้วดูแต่ละคนคือแบบอ่ะเต็นพูดได้ตั้งหลายได้ห้าภาษาหรือไงไม่รู้แล้วดูที่ไมค์พูด ไมค์ก็เหมือนไมค์ก็ได้คือได้ทุกภาษาที่หนูน่ะแต่พี่แจ็คก็ได้มากกว่านั้นนะ ได้หลายภาษาเราจะต้อง นิดนึง
ใช่เราต้องฝึก ภาษา
ค่ะสำคัญมาก
สำคัญ
อยากไปเที่ยว
ช่วงนี้ก็แบบงานยุ่งมากเลยค่ะแต่ละคน
ยุ่งมากจริงๆอะพี่นันยุ่งแบบ คือกลับมา ปกติหนูจะนอนดึกใช่ไหม กลับมาเนี่ยคือกลับมาหัวถึงหมอนก็คือหลับเลย3 ทุ่มสมมติว่า ว่ายน้ำเสร็จกลับมาใช่ไหมคะ2 ทุ่ม2 ทุ่มว่ายน้ำเสร็จกลับมา นอนค่ะนอนเลย ชีวิต ไม่ได้มีอะไรเลยช่วงเนี้ยมีแค่นี้แหละ
ตรุษจีนจะไปไหนบอกมา
ตรุษจีน รับ ของเปา ใครให้คะบริษัทค่ะ <laughs> โบนัสค่ะ โอ้ยพูดแล้วห่อเหี่ยวหัวใจ
ปีนี้ตรุษจีนวันที่เท่าไหร่นะเนี่ยปีเนี้ย
หนูอ่านในนั้นเหมือนจะเป็นวันที่8ที่เป็นวันจ่ายปะไหว้วันที่9เที่ยววันที่10ตรุษจีนนี้หนู อะไรนะ8 9 10ใช่ไหม หนูจะไป เที่ยวค่ะพี่นันแต่วันที่10วันเสาร์วันเสาร์เออวันเสาร์หยุดวันเสาร์ได้หยุดค่ะ ก็เลยว่า จะไป ก็คือด้วยความที่โบนัสน้อยแผนแรก ตั้งใจว่าโบนัสออกปุ๊บเที่ยวต่างประเทศสุดท้ายพอโบนัสออกปุ๊บ พอเรารู้เลยโบนัสแล้ว นั่งรถไฟไปกาญจนบุรีค่ะรถไฟเที่ยว120 บาท
อืม one day trip เหรอหรือไง
ใช่ค่ะเป็น one day trip นั่งรถไฟไปกาญจนบุรีก็คือมีสองที่ที่ดูไว้เพราะว่าของเขื่อนป่าสักอ่ะก็คือหมดไปเดือนที่แล้ว เราก็เลยแบบไม่ได้ไป เพราะไม่มีตังค์ไงปีใหม่กลับมาแล้วเราก็ไม่มีตังค์แล้วไง อืม ก็ เดือนนี้ก็มีสองที่ก็คือ น้ำตกไซโยกที่เป็นรถไฟเที่ยว one day trip แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสวนบริพัตรที่หัวหินซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเดือนหน้า ประมาณนั้น เพราะว่าอย่างอื่นแพงอ่ะเราจะไปแบบ save งบ แล้วของพี่นันจะไปไหนคะ ตรุษจีน
ตรุษจีนก็คงทำงานแล้วก็หยุดก็คงหยุด2 วันก็คงจะ เรียนภาษาจีน นะคะแล้วก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วเดือนนี้ไม่ได้ว่ามีแผนจะไปไหนเลย แต่ว่าปีหน้าเอ้ยไม่ปีหน้าพูดผิดค่ะมีนาก็มีแผนไว้ว่าอยากจะไปบวชอีกรอบหนึ่ง
อ้าวก็ไปพฤษภาไม่ใช่หรอ
ก็พฤษภาก็ไปอีก
ไปเดือนเว้นเดือน
คือจะบอกว่า ตะกี้เนี้ยมีนาเนาะที่พูดไปว่ามีแผนจะไปบวชอีกรอบนึงอยากไปแต่ยังไม่ได้กำหนดวันค่ะแล้วก็ถามว่าพฤษภาไปอีกไหมไปอีก นะคะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือแม่ไม่ค่อยสบายเลยอยากบวช ให้แม่ เรียกว่าเป็นการต่อบุญให้แก ค่ะ นั่นแหละแล้วก็ ที่ บางคนอาจจะเห็นว่าทำอะไรแบบ บ้าๆบอๆลงแบบเฟซลงอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆตั้งใจ เพราะว่าแบบไม่อยากรับอะไรที่มันแบบ toxic อ่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเราดูคลิปเต้นบ้าๆบอๆเรายังหัวเราะคนอื่นดูนึกออกไหมเรายังหัวเราะคนอื่นอ่ะแล้วทำไมเราถึงจะทำให้คนอื่นหัวเราะเราไม่ได้อ่ะ
หนูเขาพูดว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่คนอื่นอะเวลาเขาโพสต์รูปหรือเขาจะให้แบบคือเพื่อนจะเอารูปไปโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องเช็คว่าเฮ้ยฉันสวยหรือยังอันนี้ได้ไหมอันนั้นได้ไหมหนูไม่ค่ะ เธอจะเอาฉันไปเห็นแบบหน้าตาบ้าๆบอๆอะไรคือตามสบายเผลอๆเพื่อนไม่ต้องค่ะดิฉันแกล้งตัวเอง ลงโซเชียลคือรู้สึกอะ หนูไม่รู้ว่าการเห็นที่แบบ ภาพที่แบบถูกโพสต์นู่นนี่นั่น มันรู้สึกเหมือนกับ มันเห็นบ่อยแล้วอะเออ เอาหน้าเลยบ้าๆบอๆไปลงไปเวลาตอนหลังๆพอเรามาดูใช่ไหมเหมือนย้อนกลับไปดูอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมันสนุกนะเหมือนมันตลกเนี่ยเฮ้ยฉันทำไปได้ยังไงอะไรเงี้ยคือตอนนั้นมันอารมณ์ยังไงแล้วมันทำให้เราสมมติว่าจากอารมณ์ณตอนนี้ที่มันไม่ดีอะกลายเป็นว่าพอไปเห็นรูปหรือ moment ของตัวเองนะตอนที่แบบเหมือนมันดูตลกเออมันก็สนุกดีนะ เออแก้เครียดตัวเอง
นี่แหละก็คือวันนี้ก็ไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรเป็นพิเศษที่จะมาพูดกันนะคะก็อัปเดตกันว่าเดือนหน้าใครจะไปไหนเนาะที่น้ำบอกว่าน้ำจะไปอะไรนะไปกาญจนบุรีใช่ไหมล่ะไปเที่ยว ก็ดีเนาะเป็นการแบบเอาจริงๆดีนะเป็นการแบบ เป็นการหา inspiration ให้ตัวเองใหม่ๆจริงๆดีๆเลย
หนูมองว่ามันดีด้วยที่ว่าเราเที่ยวไทยไง เราแบบแล้วคือการรถไฟจัดเป็น one day trip เออแล้วก็แบบไปเช้าเย็นกลับ มันก็โอเคแล้วคือมันมีสถานที่อะน้ำเคยดูคลิปเหมือนแบบว่าจุดแรกที่จะไปลงเหมือนจะไปจอดที่พระปฐมเจดีย์ อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ไปต่อไปเรื่อยๆเขาคือเขาจะมีจุดจอดของเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีเวลาพักให้ แล้วก็กลับขึ้นรถตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเฮ้ยน่าสนใจซึ่งหนูอะไม่ได้ไปคนเดียวนะคือหนูไปกับเพื่อนที่ทำงานคือก็คือไปด้วยกันก็ไม่กล้าไปคนเดียวเอาจริงๆคือตั้งแต่ที่มีข่าวออกมาว่าที่เหมือนว่าจะไม่มีตำรวจรถไฟแล้วอะ มันก็เลยยิ่งทำให้ดูแบบเฮ้ยน่ากลัว
เออมันน่ากลัวจริงๆนะ เออ พลเมืองประชาชนนี่คือต้องดูแลตัวเองเหรอ แต่พูดถึงแบบในมุมเราเป็นประชาชนคนหนึ่งเนาะควรที่จะได้ ได้รับการปกป้องคุ้มครองในสิทธิของเราที่เราควรได้รับอ่ะ
หนูไม่แน่ใจรายละเอียดแต่เหมือนกับว่าเหมือนเขามีแพลนที่จะยุบ ตำรวจรถไฟแล้วก็เหมือนเอาไป
อืม
ให้ไปอยู่ในสังกัดอื่นๆแยกย้ายกันไป คือมีแต่คนพูดอะคือที่หนูไปอ่านตามคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมีตำรวจรถไฟดีกว่าไหมเพราะอย่างน้อยอะเกิดอะไรขึ้นมามีตำรวจรถไฟคือแบบมีคนเดินตรวจตาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเพราะ
ใช่
หนูไม่เคยนั่งรถไฟอยู่แล้วแล้วยิ่งพอเจออันนั้นปุ๊บหนูไม่กล้าขึ้นอะแต่อันเนี้ยก็คือไปกลางวันไง คือตอนแรกอะคิดอยู่ว่าจะไปเที่ยวแล้วคือแบบเดินทางกลางคืนไปถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งน่ากลัวถูกไหม แต่อันนี้หนูก็เลยแบบไปกลางวัน สนับสนุนการท่องเที่ยว เที่ยวไทยค่ะ เพราะว่ามันมีที่สวยๆเยอะอะ
อ่ะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวที่แบบว่ารู้เรื่องมากเคาะประตูเนี่ย ตึงตังตึงตังตึงตังนี่ ขนุนแมวจรนะคะ ออกกล้อง YouTube สวัสดีผู้ชม 850,000 ท่านก่อน เร็ว เร็วๆลูก ท่านผู้ชมรออยู่ เอ็นดูขนุนด้วยนะ ไหมครับท่านผู้ชม
ตัวที่พี่นันเก็บมาเลี้ยงใช่ไหมคะ
ตัวนี้เก็บมาเลี้ยง ความจริงเก็บมาเลี้ยงทุกตัว เป็ดเก็บมาเลี้ยงทุกตัวเลย
ไม่ได้หนูสงสารเนี่ยมันตายหมดนี่ก่อนจบ ก่อนจบคลิปนี้ขอเล่าก่อนล่าสุดเมื่อประมาณ2 วันก่อน ลูกหนูโทรมาแล้วก็แบบว่า แม่น้ำปลาที่แม่น้ำซื้อมาเป็นยังไงบ้าง หนูก็เลยบอก <laughs> มันก็เลยบอกว่าอ๋อมันขึ้นไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว
ฉันสงสารสัตว์
อ๋อมันไปอยู่มาสอนหมดแล้วล่ะคะแม่น้ำ <laughs> หรือว่าแม่ไม่เลี้ยงหรอคะ คืออากาศมันน่าจะไม่พอแหละเพราะว่าเราเลี้ยงแบบภาชนะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะใช่พี่เคยเลี้ยงอยู่ปลาทองตั้งแต่นั้นมาพี่ไม่เลี้ยงอีกเลยสงสาร ตัวเองเลี้ยงปลาไม่รอดแต่เลี้ยงแมวรู้รอดเนี่ย
หนูท่าทางจะไม่เหมาะสมกับอะไรทั้งนั้น
อีกตัวจะอวด อันนี้เปอร์เซีย
ตัวนี้ เคยเห็นบอกจำไม่ได้
ตัวนี้จะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้ำเคยเห็นไหมอันนี้เปอร์เซียผสม อันนี้ก็จรนะเนี่ยรับมาเลี้ยงเหมือนกัน
เหมือนจะไม่เคยเห็น
อ่ะนะคะ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีสาระ <laughs> เป็นการอัปเดตของพวกเราสองคนนะคะว่า ช่วงเดือน2เดือนในข้างหน้าเราจะทำอะไรกันหรือแล้วก็ช่วงเนี้ย เรามีแผนจะทำอะไรแล้วก็เพราะว่านันกับน้ำอ่ะไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ไม่ได้พักที่เดียวกันเพราะฉะนั้นคือแบบ คือต่างคนต่างใช้ชีวิตมากกว่าแต่เวลามีอะไรก็จะมาจอยกันนะคะมาจอยกันมาคุยกันแล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกคือเราก็คุยกันว่าเดี๋ยว เดือนหน้า2เดือนข้างหน้าเราจะทำอะไรนะคะแบบไร้สาระไปเรื่อยไม่ได้มีสาระคือช่องเราก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> สาระไม่ สาระไม่
ก็อย่าแบบแชร์กันไปเรื่อยๆเผื่อแบบใครมีไอเดียอะไรแบบนี้
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะก็เดี๋ยว รอติดตามนะคะว่าEP หน้าเนาะเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันที่มันเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้
ก็คือเราอ่ะ จริงๆเราวันนี้เราก็จะมีเรื่องที่เป็นกระแสที่จะมาคุยกันนั่นแหละแต่พอดีว่า ข้อมูลของเราสองคนอ่ะยังไม่แน่น
คุยกันอีกทีหนึ่งนะคะยังไงจะทุกคนอยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
ก็เดี๋ยว ฝากติดตามนะคะว่า EP หน้าเนี่ยคือเรื่องที่เป็นกระแสที่เราสองคนจะมาพูดถึง คลิปหน้ามันจะเป็นเรื่องอะไรเนาะที่เราจะมาพูดถึง
ใช่ค่ะใช่อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะว่าพวกเราสองคนคือจะบอกว่าไร้สาระบ้างมีสาระบ้างก็เป็นชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะที่ใช้ชีวิตกันก็เป็นคนเทาๆสองคนที่คุยกันนะคะ นะอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ